มันเป็นลางมาแล้ว
อะไรนะ
มันเป็นลางมาแล้วพี่แบงค์
เป็นลางยังไงอะ
พี่แบงค์บอกกูมีลาง
ลางอะไรอะ
ลางไม่ได้ไปทุกได้ไง
<laughs>
เบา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  มันตึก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 ว่ะ
ไปอัดไป กระชากลงไปเลยผมเห็นเมื่อกี้ <laughs> โดนปลากัด รีบเก็บมาช่วยโปรชมพูเราก่อนนะฮะ มาแล้วนะฮะ
โอ้โหไรชมเหรอ
น่าจะชม
ช้าช้าเธอช้าช้าไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ กูขึ้นไม่ได้ ไม่เล็กนะครับ
ช่างเอนะฮะไม่เล็ก
ยังไง อุ้ยไม่ต้องขึ้นมาเถอะไม่ต้องขึ้นมามาก
มาข้างบนสัก
โอ้โห ไม่อยากมันชัดๆเลย